เน่สวัสดีครับผมกลับมาอีกแล้วนะครับกับช่องเรา วี เอ ที by TRAP Channel ครับ
นิ้วกลาง นิ้วกลาง
วันนี้นี่มีพี่ใจดีของเรามาเปิดให้ดูอีกแล้ว อันนี้ยังเป็น Magic the Gathering กันอยู่วันนี้นะครับนะอันนี้คืออะไรพี่
อันนี้นะครับผม
คือกล่อง
เป็นกล่องเป็นชุด
มันกล่อง
เป็นชุด Double Master นะครับผมแต่เป็น VIP Edition นะครับผม
อ่า เรามาดูกันเลยดีกว่าพี่ขอดูหน้า
อ่า
unbox ให้ดูเลย
แกะเลย
อ่า
ตอนแรกว่าจะแกะเลยไงเราอยากแบบอยากดูไปพร้อมกันเลยว่าข้างในเป็นไงนะครับ
ท่านประธานเลยเชิญเลยท่านประธาน
ท่านประธานคิม
โอเค อ่ะ
กลับหัว
อีกทีนึง
กลับหัวเลย อันนี้
นี่
อ่านะครับหนึ่งหนึ่งกล่องนะครับผมจะมีสี่สี่ชุด
อันอันอันนี้คือ
สี่กล่องเล็ก
นี่นะครับผมสี่กล่องเล็กนะครับผม
โอเค อันนี้คือหนึ่งจะมีสี่กล่องเล็กก็คือหนึ่งหนึ่งหนึ่งต่อหนึ่งเขาเรียกว่าหนึ่งกล่องใหญ่
ใช่
เมื่อวานผมมาดูคลิปเฉย
หนึ่งลังของมันแล้วกัน
หืม
ใช่ครับผม
ผมเมื่อวานผมมาดูคลิปค่ะ
อ่ะ หนึ่ง
อ๋อ
สองร้อย
โอเค
หนึ่งหนึ่งชุดนะครับผมจะหน้าตาอย่างเงี้ยนะฮะ
อ่า อ่า
อ่านี่ก็คือหนึ่งซองหนึ่งซองเลยนะครับผม
ขออนุญาตนะพี่ กล่องกล่องมันวิบวับมากเลย
นี่ครับขอบคุณครับ
ย้อนแสงมากเลย
อ่า
โอเค
นี่คือหนึ่งซองเต็มๆเลยนะฮะ
อันนี้คือเขาเรียกว่าไง มันอันเดียวกับชุดที่เราถ่ายไปก่อนหน้านี้ใช่ไหม
อ่ะครบเหรอดีใจด้วย อ่ะเร็วจริง
ใช่ครับผมแต่ว่าชุดนี้จะมีความพิเศษคือจะเป็นฟอยล์ทุกใบเลย
อ่า อ๋อ
และจะมีการ์ดทั้งหมดสามสิบห้าใบในหนึ่งกล่องนี้
อือหือขออนุญาตนะพี่เดี๋ยวผมขอดูหมุนก่อนนะครับ
อ่า
ปากกาหาย
อืมประมาณนี้นะครับ โอ้กล่องยังฟอยล์อ่ะคิดดูดิ
ไม่ใช่
อ่า
ปากกาเก็บธรรมดา
นะครับเชื่อแล้วว่าของฟอยล์จริงกล่องยังฟอยล์เลย
อ๋อเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ถูกต้อง
อ่ะโอเคพี่
ตบ
เปิดเลยครับ
อ่า
ฮาลูฮาลายันแพ็กเกจ
ใช่ ก็อันนี้เรียก
แต่ตอนส่งมาไม่ค่อยฮาลูฮาลาเท่าไหร่
มันจะเรียกว่าอะไรหนึ่งคอร์ดเหรอสี่สี่กล่องหรือว่าเป็นหนึ่ง
หนึ่ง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  carton หนึ่ง carton
คาตันนะเรียกคาตันนะ
อ่าหนึ่งขาตัน
carton เล็กอีกด้วย
คาตันอ่าแต่ราคามันก็คาตันเลยนะ
ไม่เล็กเลย
ราคาไม่เล็กนะเห็นกล่องเล็กๆนะ
โอเค
เจอแล้วนี่
อ่าอ่าเนี่ยนะฮะกล่องจะหน้าตาอย่างนี้นะ
แล้วก็อันนี้มาใส่นี่ใช่ไหม
นี่ถ้า
ฮะ
โอเค
ไม่ได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ใจดีนี่เราจะไม่มาได้เห็นเลย
อ่ากล่องกล่องเขาจะ
โอ้คือต้องต้องจำเป็นต้องฉีกเลยใช่ไหม
อ่ากล่องเขาจะแกะยากนิดนึงซึ่งผมก็ไม่ไม่เข้าใจนะฮะ <laughs> ว่าทำไม
อ่า
ผมตัดพลาสติกไว้ก่อนแล้วกันนะ
กลัวกลัวไง
น่ะ
อ่า
ผมอยากเปิดต่อผมอยากเปิดต่อ
ฮะ
อันนี้
อ่า
ขอดูของข้างในหน่อยได้ไหมพี่
ไม่มีอะไรเป็น
ไม่ไม่มีอะไร
กล่องข้างในไม่มีอะไร
กล่องเปล่าเป็น
เลยใช่ไหม
ครับกล่องเปล่า
กล่องเปล่า
โอเค
อันนี้นะครับผมเป็นหนึ่งซองนะครับผม
หนึ่งซองโอ้โหมีกี่ใบเนี่ย
อ่าหนึ่งซองจะมีทั้งหมดสามสิบห้าใบนะครับผม
โอ้ทุกอันเป็นฟอยล์หมดอ่ามันสุ่มไหมในนี้
กลายเป็นฟอยล์หมดเลย สุ่ม
สุ่มเหมือนกันนะครับผม
มาเอาเลยพี่
การ์ด การ์ดหนึ่งหนึ่งชุดเนี่ยจะมีเป็นเป็น rare เป็นเป็น common เป็น uncom foil
อ่า
เป็นแรง
อ่าและจะมี rare foil สองใบอ่า rare foil ขึ้นไปสองใบ และจะเป็น box topper foil อีกสองใบนะครับผม
โอเค
box topper ที่เห็นในคลิปที่แล้วนะครับผมเป็น full art นะครับผม
มี topper แน่นอนสองใบ
แต่เป็นเป็นฟลอยด์
อ่า
แต่
ด้วย
เป็นฟอยล์เลยนะ
ฟอยล์
โอเค
ครับผมคราวนี้
ทั้งซองเป็นฟอยล์เปิดมาใบไหนไม่ฟอยล์นี่แจ้งตำรวจได้เลย
แล้วเขาจะจับให้เราไหม
ไม่
เออก็รู้ดิ
เขาก็บอกว่าไปไปไปแจ้งเอง
ไม่แจ้งบริษัทเองคุยกันเอง
ไปแจ้งบริษัทเองคุยกัน
อ่า
เปิดมา
ของว่าของพวกนี้ไกลเกลี่ยได้
โอเคเอาพี่ตรงนั้นเลยก็ได้ครับไม่ต้องไปนี่เลยก็ได้เดี๋ยวผมถ่ายรูปเลยโอเคช้าหน่อยช้าหน่อยพี่
อ่า ถ้าคอม คอม common foil เราก็ขอข้ามไปเลยนะกันนะ
uncom foil เราจะไม่ข้าม
ข้ามไป
เป็น rare foil แล้ว
อ่า rare rare foil นะครับผม
ฟอยล์แล้วครับ
อ่า
ใบที่หนึ่งนะฮะ
อ่าใบที่สอง
โอ้โหใช้ได้เลยนะฮะ
ใบที่สองดีเลย
โอเคโอเค
ใช้ได้เลยนะครับผมสองใบนี้นะครับผม
สองใบนี้
ไม่ไม่
เห็นอยู่เห็นอยู่
จากหัวได้นะอ่า
เดี๋ยวเราค่อยถ่ายให้ดูแบบจริงๆอีกทีนะครับวันนี้ดูไปก่อนอ่ะ
เป็น อ่าเป็นใบที่มีราคาทั้งคู่เลยนะฮะ
เห็นไอ้เจ้าของเปิดก่อน
แกะแกะทำไมอย่าเพิ่งแกะสิ
ก็เดี๋ยว
เดี๋ยวก็ต้องแกะหน้าจอไปเขาได้รู้ว่ามันซินมา
โอเค
อ่า rare foil นะครับผม
อ่า
มี mythic หนึ่งใบ แล้วก็เป็น อ่า เป็น rare foil หนึ่งใบนะครับผม
อ่าฮะ โอเคอ่ะ
อ่า
เราก็จะมี land full art
แล้วก็ใบ
อันนี้เป็น topper ป่ะพี่ใช่ไหม
ใช่เป็น copter
เป็นเป็น topper
เป็น topper
หมดเลย
copper
ใช่ไหม
อ่า และการ์ดที่เหลือนะครับผมข้างหลังจะเป็นพวก land land full art นะครับผม
land ใหม่ป่ะ land
อ่า
land
art
จะจะ
เก่า
ใช่ครับมันเป็น
เป็น art art เก่าที่เอามาทำเป็น
art เก่าของเขา
full art นะครับผม
มันจะมีของจอห์นอาวอน
อ่า
นักวาดนี้ก็ชื่อดังอยู่
อ่า อันนี้คือตัวตัวอย่างนะครับผม
ก็คืออัน อันนี้คือเอาอันเก่ามาขยายให้เป็น full art แล้วก็ไอ้นี่มา
ใช่ครับ ไม่คืออันเก่าก็เป็นฟอนต์อยู่แล้วนะ
อ๋อเหรออืม
ใช่ครับ ตามมารีใหม่นะเพราะว่า
อันนี้คือคือคือให้ land มาเลย
แล้วก็สุ่มฟอยล์สุ่มฟอยล์หนึ่งใบเป็น land foil
อ่า
แล้วก็มี
อ่า
ไม่ ไม่มันมี
land foil
อ่าแล้วมี
อันนี้ land
สองใบ
token foil สองใบ
ไหนขอดู land foil หน่อยพี่
อ่า
อ่า land foil สอง
อ่า และ land foil เนี่ยจะมีสุ่มเหมือนกันนะฮะสองใบนะครับผม
อ่าอ่าก็อันนี้ได้เขียวกับแดง
อ่าเป็นเขียวกับแดงนะ และอีกสองใบจะเป็น token foil ซึ่งเป็น
อ่า
token token สองหน้าเลยนะ
อ้าวเป็นฟอยล์ด้วย
อ่าเป็นฟอยล์ทั้งสองหน้าเลย
โอ้
ใช้ได้
อ่า โอเคนะครับผม
เผื่อใครใช้เล่น deck ไหนก็ตามนั้น
อ่าแต่ถ้าใส่ซองก็
ใช่ครับผม
โอเค
ก็จะเหลือด้านเดียว
เดี๋ยวขอขออนุญาตถ่ายเอาเอาอาจจะให้พี่เปิดแค่บล็อกเดียวก่อนพอเดี๋ยวบล็อกอื่นไม่เป็นไรเดี๋ยวผม
อ่ะ
ขอถ่ายก็ถือว่าอันนี้ราคาแรงอยู่ไหม
เอ่อ
กล่องตอนนี้น่าจะอยู่ประมาณ
หนึ่งหนึ่งกล่องอยู่
ทั้งบล็อกทั้งบล็อกทั้งบล็อก
หนึ่งกล่องนี้นะครับผม
อันนี้ใช่ไหมอันนี้คือบล็อกหนึ่ง
อ่าหนึ่งกล่องหนึ่งกล่องนะครับผม อ่า ราคาอยู่ที่ประมาณสามสามพันห้านะครับผม
โอ้ถูกมากเลย
ใช่ครับผม เพราะว่า อ่าบล็อกนี้อย่างที่เห็นนะครับผม มีเป็น rare foil ขึ้นไปสองแล้วก็เป็น topper foil สองใบ เพราะนั้นมูลค่า ของบล็อกเนี่ยจะค่อนข้างสูง
อืม
อ่า แต่ว่า value หรือว่ามูลค่าของการ์ดที่ให้ในกล่องนี้ก็จะสูงตามไปด้วยนะครับผม
อืมคือคือก็ให้ของดีมาเลย
ใช่ครับผม
โอเคนะครับผมก็จริงๆก็ขอเปิดแค่นี้แล้วกันนะครับอันนี้เดี๋ยวให้เจ้าของไปลุ้นต่อเองนะครับผมก็คือนี่ได้ของมาก็
ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ
ใช่
นี่ของประมาณนี้
นี่อ่ะเห็นไหมก็ใจดู
นี่คือบล็อกแรกที่เหลือเราจะไปลุ้นกันเอง
อืมของนี่ก็ให้ให้ถือว่า ใครที่เก็บหรือว่าเล่นก็ถือว่าคุ้มอ่ะเปิดมานะใครชอบเก็บก็ถือว่าคุ้ม
แต่นี่ถ้าถ้าอยากได้นี่ยากแล้วนะ
หาไม่ได้
หายากครับ
อ่าของจะค่อนข้างขาดตลาดนะฮะ
บอก ส่งเขาขาดการตลาด
นะ
ช่วงนี้
เริ่มขาดตลาดแล้วนะ
มันอารมณ์อารมณ์มันเหมือนว่า
พี่ใจ
limited นิดๆอ่าโอเคครับ
อ่า
ฮะ
ผมก็ประมาณนี้ครับนะยังไงก็ขออนุญาตดูบล็อกนิดนึงนะครับประมาณนี้ครับผมก็วันนี้เรามาเปิดนี้ให้ดูเนาะนะครับยังไงก็ขอบคุณมากครับขอบคุณพี่ที่ให้เราเปิดให้ดูด้วยนะจ๊ะยังไงไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผมใน Magic the Gathering ครับ เอ็ม ที จี ในคลิปหน้าวันนี้ไปและสวัสดีครับ